มันจบแค่นี้แหละ คิบุสึจิมุซัน บาปกรรมที่เจ้าทำมาทั้งหมด มันจะต้องจบลงในวันนี้ มีอะไรจะสั่งเสียไหม
เดี๋ยวก่อน ถึงข้าจะทำบาปมามากมายก็จริง
แต่หากเจ้าปล่อยข้าไป ข้ารับรองว่าข้าจะไม่ทำอะไรแบบนี้อีกแน่นอน เจ้านักล่าหน้าโง่เอ้ย ถ้าเจ้าเผลอเมื่อไหร่ ข้าจะแทงเจ้าให้ยับเลย
อืม งั้นก็ได้
เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ก็ได้
ใช่แล้ว แต่ว่ามีข้อแม้นะ เพื่อไม่ให้เจ้านั้นผิดคำพูด และเฝ้าดูไม่ให้เจ้าทำผิดแบบนี้อีก คิบุสึจิมุซัน เจ้าจะต้องมาเป็นภรรยาของข้านะ
เอ๊ะ
และแล้ววันแต่งงานของทั้งสองคนก็ได้มาถึง
เอ๊ะ
<laughs> หน้าเหมือนคุณแม่มากเลยนะครับ
เอ๊ะ เอ๊ะ
และแล้วทุกคนก็อยู่กันอย่างมีความสุข และน่ายินดี น่ายินดีด้วยนะ